เป็นป่าเก่าบ่ครับอาจารย์
ครับผมป่าเก่าโน่นต้นบาก นี่นี่
ต้นยางนาต้นสะแบงบ่ครับ
ต้นตะแบงต้นบาก
ต้นบากอู้กลายเป็นฮ่มเลยตัวนี้
นี่ไผ่ ครับผมเข้ามาในนี้มันจะเย็นตลอดเด้ในสวนผม
ร่มรื่นเลยเนาะเพราะว่าเป็นป่า
ครับผม ป่าเก่า
ป่าไม้ใหญ่
ครับผม โอ้ยก็เข้าสวนทุกวันแล้วครับมีความสุขในสวนไม่ต้องไปไหน
ครับผม
<laughs> ปลูกสองต้นคู่
ครับ
พอปลูกสองต้นคู่พอต้นนี้โต เราก็เอาต้นนี้มาประกบ
อ๋อแนบเข้าไป
เพื่อให้มันหารากช่วยกัน
ครับ
เหลือไว้ต้นที่สมบูรณ์ ต้นนี้ไม่สมบูรณ์เราก็ทาบมันจะมีที่ทาบ
ครับ อ๋ออ๋ออ๋อครับ
อืม
นี่ก็คือกลายเป็นราก
ครับผมก็ไป
แล้วก็หาอาหารซอยกันได้เลย
หาอาหารซอยกัน
โอ้โซนทั้งนี้บานนี่บักทุเรียน
บักทุเรียนนี่ทุเรียน
ป๊า ด จักปีแล้วครับบาน
ทุเรียนนี่น่าจะสามปีมั้งต้นใช้ใช้เม็ดปลูกจะลองดู
อืม
ระหว่างเม็ดปลูกกับ กับต้นไอ้นี่ต้นทาบมา
ครับผม
อันนี้ใช้เม็ด
โอ้ใส่เมล็ด
ครับผม
ใส่เมล็ด บานเพิ่นคือแตกออกสองแบบนี้
อ๋อนี่ผม ผมใช้เขาเรียกอะไรอะรากเสริม
โอ้
ปลูกสองต้นคู่
ครับ
พอปลูกสองต้นคู่พอต้นนี้โต เราก็เอาต้นนี้มาประกบ
อ๋อแนบเข้าไป
เพื่อให้มันหารากช่วยกัน
ครับ
เออเนี่ยเนี่ยมีเขาเรียกว่าทาบรากเสริมรากเขาเรียกเสริมราก
บ่ได้ บ่ได้หาอาหาร อ๋อ
นี่ครับมันจะเป็นแผลเดียวกันเขาเรียก
ครับ
วิธีเสริมราก
โอ้คือปลูกสองต้น
ครับผม
บานเพิ่นใหญ่ขึ้นมา
ครับผมก็เอาเหลือไว้ต้นที่สมบูรณ์ ต้นนี้ไม่สมบูรณ์เราก็ ทาบมันจะมีที่ทาบ
ครับ อ๋ออ๋ออ๋อครับ
อืม
นี่ก็คือกลายเป็นราก
ครับผมก็ไป
แล้วก็หาอาหารซอยกันได้เลย
หาอาหารซอยกัน นะครับ
อู้ผมนึกว่ารากแล้วก็ออกมา
ไม่ใช่ <laughs> สองต้น
<laughs> โอ้เนียนเนียนเนาะครับเนาะ
ผมก็ อ่าครับ
เบิ่งติล่ะครับพี่น้อง
นี่ผมศึกษาแล้วก็ผมทำเองนี่เห็นไหมรอยรอยบาก
ครับ
พอมันติดเสร็จเราก็ตัดยอดตัวนี้ออกมันก็สมานเป็นเนื้อเดียวกัน
อืม โอ้ คือที่แรกนั่นเพิ่นก็จะมียอดของเพิ่นอยู่
ครับผมใช่ครับเราก็มาประกบอย่างเงี้ย
ครับ
ประกบบากบากประกบ
อ๋อ ครับ
พอพอเนื้อมันติดเราก็ตัดยอดตัวนี้ออก
กลายเป็น หาอาหารได้เลยครับพี่น้องต้นนี้
<laughs> เออ
แข็งแรง
ครับผม
อู้มีหลายต้นอยู่ด้วยล่ะครับทุเรียนเฮา
ครับนี่ นี่ก้านยาวนี่หมอนทอง ครับผม
พอเมล็ดเลย
ครับไอ้นั่นไอ้นั่นทาบมาไอ้นั่นไอ้ไอ้หมอนทอง
อืม
ไอ้นั่นอันนั้นจะ
โอ้จะเป็นต้นทาบ
ครับนี่เงาะ
โอ้นี่ครับมะเงาะเด้อครับพี่น้องเด้อ
นี่เงาะสองต้นเนี่ยเริ่มเป็นลูกแล้วนี่
ต้นทั้ง
ครับเดี๋ยวไปดูต้นนั้น
ฟังทั้งนี้เฮาปลูกได้จักปีครับบาด
ไอ้นี่ไอ้นี่เป็นสวนผสมมันมันปลูกไม่พร้อมกันบางบางอันก็ปลูก
เป็นป่าเก่าบ่ครับอาจารย์
ครับผมป่าเก่าโน่นต้นบาก นี่นี่
ต้นยางนาต้นสะแบงบ่ครับ
ต้นตะแบงต้นบาก
ต้นบากอู้กลายเป็นฮ่มเลยตัวนี้
นี่ไผ่ ครับผม เนี่ยสองสามมือก่อนแต่เห็ดโคนตรงนั้น
บ่ครับ
<laughs> มีเห็ดโคนด้วย
ออกเลย
เห็ดปวก
โอ้ยก็สิออกแล้วครับนี่เป็น
ครับ
ฮ่มเนาะ
ครับ
เห็ดละโงกออกบ่ครับอาจารย์
เห็ดละโงกบอกแต่นั้นผมเพิ่งเพาะเพาะเอาเอาเห็ดเห็ดละโงกมาเพาะ
โอ้เอาเอาเชื้อเพิ่น
ครับผม
โอ้นี่ครับพี่น้อง โซนทางนี้เพิ่นก็จะเป็นป่า
ป่าเป็นสวนป่า
แต่ว่าเราปลูกลง
ครับผม
ใส่ในนี้เด้อ
อ่าเดี๋ยวมาดูมาดูมันเนี่ยมันก็จะเป็นนี่เป็นซุ้มมังคุดดูมังคุด
โอ้ต้นมังคุดเด้อบาดพี่น้องส่วนทั้งที่
เนี่ยดูดิดูลูกดิ
อุ้ยโอ้ออกหน่วยเด้อตัวนี้ครับ
ก็ดูลูก
ป๊าดเบิ่งบักมังคุด โอ้ต้นยางนานี่ก็ซอยเพิ่นได้ดีเนาะครับเนาะ
ครับเป็นลำไร
โอ้เป็นแสง
มังคุดชอบลำไร
โอ้
เนี่ย
กลายเป็นดีเลยเนาะ
เออดูดิ
เบิ่งป่าของมังคุด
นี่
ห้วยหลายต้นอยู่เด้อพี่น้องอยู่นี่
โอ้โน่นหกห้าต้น
ครับ
โอ้ดูดิลูก
เอาส้นมังคุด
ครับ
แล้วก็พวกเงาะทุเรียนเฮานี่จักปีกว่าครับจานมึง
มังคุดนี่น่าไอน่าจะหกปีละ
โอ้หกปีเฮา
ครับแต่ว่าเริ่มเป็นลูกตั้งแต่สามปี
แซมมาเรื่อยๆ
ครับผม
โอ้ยลูกเพิ่นคือใหญ่ครับบาด
ดูดิ
เนาะ
ดูฮะ
เบิ่งติล่ะลูกเพิ่นนี่ใหญ่แฮง
ครับผม
คุณปุ๋ยเด้ครับบาดเฮาใส่จังไดบาด
ไอ้นี่ไอ้นี่ผมใช้ปุ๋ยปุ๋ยขี้ควาย
โอ้ปุ๋ย
กับปุ๋ยไอ้ผมทำน้ำหมักเอง
เฮ็ดหมักเองเลย
ครับทำน้ำหมักเอง
โอ้ลูกเพิ่นใหญ่เนาะ
ครับเดี๋ยวมันมีลูกสุกไหม
โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งทางปียังคักเลยพี่น้องเลย
ดกดกนี่ดกหมด
ดกเนาะครับเนาะ
ครับ มังคุดน่ะดก
โอ้ กลายเป็นได้แสงลำไรแล้วก็ ออกหน่วยออกผลผลิต ห่วยมีฮอดไข่มดแดงเด้อพี่น้อง
ดกเนี่ย ดก
<laughs> เกื้อกูลกันไปเลย
ครับ
ป๊าด ย่างไปย่างมาสิพ้อเห็ดอีกซะละ
<laughs>
<laughs> โอ้นี่เด้ครับนี่เพิ่นหน่วยเพิ่นกำลังสิสุก
เออนะเด็ดได้เด็ดได้
เนาะ นี่นี่ครับเบิ่งนี่หน่วย
เออกำลัง เมื่อเช้าเพิ่งสอยไปสองสามลูก
อืม โอ้ เบิ่งเบิ่ง กลายเป็นได้มา เก็บหมากไม้อยู่ในสวนเจ้าของ
<laughs>
เป็นจั่งใดครับบาดอาจารย์เฮาได้เห็นต้นไม้เฮาออกหน่วยออกผลผลิตนี่ ในความรู้สึกของอาจารย์
โอ้ยก็เข้าสวนทุกวันแล้วครับมีความสุขในสวนไม่ต้องไปไหน
ครับผม
<laughs> เข้าเข้าสวนทุกวัน
อืม บ้านพื้นที่ของอาจารย์นี่ประมาณจักไร่ครับบ้าน
ข้างหน้าบ้านน่ะไร่หนึ่งอันนี้สองไร่
โอ้
สวนป่าในสองไร่
ครับ
ครับผม
สวนป่าเฮานี่สองไร่
ครับผม
เทิงหน้านำก็เป็นสามไร่
ครับผม
ต้นนั้นเฮาก็ปลูกบ้านใส่นำเนาะ
ครับผม
แต่ว่าเป็นสวนป่านี่ครับพี่น้องสองไร่เด้อ
นี่เงาะเงาะตัวนี้เพิ่งลงได้ปีเดียว เนี่ย
โอ้ครับปลูกเงาะไปอีก
เสริมตัวเนี้ย
ครับ
เงาะได้ผลดีเนี่ยเนี่ยได้ปีเดียว
โอ้
เนี่ย
เบิ่งครับออกออกกัน
ครับ
อันนี้แล้ว
จริงๆมันออกมันมันออกดอกแล้วตัดออกหักออกเพราะว่าต้นบ่สมบูรณ์บ่ยังไง
แตกต้นดีเนาะ โอ้ ต้น ต้นพันธุ์ใหญ่
ครับผม
ก็เลยบ่ทันได้ปล่อยให้เพิ่นมีหน่วย
ครับผมถ้างั้นมันจะแคะ
โอ้ข้างๆนี่เฮาก็ปลูกบักพร้าวแซมมาเบิดตัวนี้ครับ
ครับผมสูตรเติมกุแล้วนะกล้วยหอม
โอ้เบิ่งครับพี่น้อง กลายเป็นป่าแล้วก็มีฮ่ม
ครับผม
อุดมสมบูรณ์จ่อยบาด <laughs> นั่นครับผักผักแบบบ้านๆป่าเฮาขึ้นเองบ่ครับอาจารย์
ครับผม ครับผม ใช่ใช่
เนาะ
นี่เดี๋ยวมังคุดได้ปีหนึ่งแต่มังคุดจะโตช้านิดนึงตัวเนี้ย
โอ้ เสริมมาอีก
ครับผมเสริมมังคุดมันได้ผลก็เลยเสริมมาเสริมมาเรื่อยๆปลูกเรื่อยๆครับ
คือต้นใดห่างออกมาแล้วเราก็เสริมไป
ครับผม
ระยะห่างนี่เราห่างปานใดครับบ้านต้นไม้เราแต่ละต้น
จริงๆมังคุดน่ะมันไม่ต้องห่างเยอะก็ได้มันมันเกื้อกูลกัน
โอ
ค้รับมันไม่เหมือนต้นอื่น
ครับ อุ้ยทุเรียนต้นนี้
อ่าทุเรียนต้นนี้ก็ ยังบ่ฉีดสารก็เลยมันบ่ทันออกลูก
โอ้ให้เพิ่นใหญ่
เพราะว่ามันมันใกล้กับมังคุดเลยบ่อยากฉีดสารนะ
ครับ
เราเห็นมันเป็นธรรมชาติเอา
ตัวนี้คือต้นตอนบ่ครับนี่
อันนี้ต่ออ่าครับอันนี้ทาบมาก
โอ้ครับ
ไอเสียบยอดเรียกเสียบยอด
ครับผม
เนี่ย
ห้วย
จริงๆจริงๆถ้าฉีดสารเนี่ยเป็นลูกเลยนะนี่
ครับ คือเพิ่นอยู่ใกล้กัน
ครับผม
ปีหน้าบ่แม่นสิเอาหน่วยได้บ่ครับ
นี่แหละพี่นานี่แหละพี่นาว่าจะเอาเลยต้น
นี่ครับเดี๋ยวกลับมาเบิ่งต้นทุเรียนหน่วยนี้เด้อ <laughs> อู้เขาท่าระบบน้ำของอาจารย์นะครับบ้านเฮาเฮ็ดจั่งใดนี่
ใช้สปริงเกอร์ใช้ submerse เจาะบาดาล
อ๋อ
เจาะเจาะ submerse
คือหน้าแล้งนี่
ครับผม
เปิดน้ำทั่วไปเลย
ครับผม
หน้านี้เฮาได้ใช้น้ำบ่ครับบาด
บ่ได้ใส่เลยครับ
หน้านี้ดีไปอีกแบบหนึ่ง
ครับผม
เฮ้ยอ่อนซ้อนบักมังคุดเด้อพี่น้อง
เออนี่มังคุดดีมากเลยครับผม
เนาะ เบิ่งเป็น
เดี๋ยวพาไปดูเงาะข้างหน้ากำลังแดง
ครับ มีทุกอย่างเลยอยู่ในสวน
ครับ
เบิ่งแต่ต้นป่ายางนานี่ก็ยังบ่ได้เฮ็ดหยังเพิ่นเลย
นี่ไงที่ที่เพาะเห็ดโคนนี่ไงเอ้ยขอเห็ดละโงกนี่
ครับ
เนี่ยกำลังกำลังเพาะได้อาทิตย์หนึ่ง
โอ้ ครับ
เดี๋ยวหนึ่งเดือนมาดูว่ามันจะออกหรือเปล่า
<laughs>
เนี่ย
โอ้เฮาก็เอารถใส่เหง้าเพิ่นเลยบ่ครับบาด
ครับผมเอาออกแล้วก็เอาเชื้อรด
อืม
รดแล้วก็เขาก็เอาใบใหม่คุ้มกับ
ครับ
แต่ก็ถ้าฝนบ่ตกก็รดน้ำ
อืม
เชื้อร่องเบิ่งนี่เพาะเห็ดละโงก
ครับ <laughs> เฮ็ดเป็นตัวอย่างให้เบิ่งอีกครับพี่น้อง
ครับผม
หม้องนี้ก็เลยอยากให้เห็ดละโงกออกนำแหน่
ใช่ครับ
เพราะว่าเฮามีป่ายางนาอยู่แล้ว
ครับผม
เป็นป่าไม้ที่ชุ่มชื้นเนาะครับเนาะ
ครับผม
อู้อ่อนซ้อนมังคุดเด้อพี่น้องเด้อ เห็นแล้วนี่บ่อยากออกจากป่าบักมังคุดเลยนี่ บ้านเฮาก็สามารถปลูกมังคุดทุเรียนได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้มันก็สิอยู่กับการเฮาดูแลอยู่บ่ครับอาจารย์
นั่นแหละครับ เข้ามาในนี้มันจะเย็นตลอดเด้ในสวนผม
ร่มรื่นเลยเนาะเพราะว่าเป็นป่า
ครับผม ปลาเก้า
ป่าไม้ใหญ่
ครับผม
คือตรงนี้บ้านนี้เฮาได้ ถางออกเอารถมาเบิกอยู่บ่ครับ
บ่ได้เบิกเลยครับถางแล้วก็แรกๆผมบ่เอารถเบิกเลยนั่นนี่เป็นดินเก่าเลยครับ
โอ้ เป็นดินเก่าเดิมๆเลย
ครับผม มีไผ่หวาน
โอ้ครับ
เดี๋ยวก็ได้กินไผ่แหละฝนตก
อืม
กินหน่อไม้
ก็ ฝนตกมาก็มีหน่อไม้ออกมาให้เราได้กิน
ครับผม ครับผม
คือเป็น ดินเก่าๆเฮานี่แหละว่าติครับ
ครับผม นี่ไงระบบน้ำ
อืม
ใช้ submerse
ตรงนี้บ้านเฮาคือเฮ็ดขึ้นมาแบบนี้ครับบ้าน
อ๋อเป็นแอร์แวร์เขาเรียกแอร์แวร์
อ๋อ
เร่งความดันน้ำให้สม่ำเสมอ
ครับโอ้เราต้องใช้ตัวนี้ซอยนำ
ครับผม
ถ้ามีตั้งแต่ส่ำหรือว่าใด
ถ้าทีนี้มันน้ำมันจะมีเบามีมีมีหนักมันบอกแต่หาแอร์แวร์น้ำมันจะขังอยู่นี่
อ๋อ ครับ
มันจะไหลสม่ำเสมอ
โอ้เวลานั้นเพิ่นดันน้ำขึ้นมาเต็ม
ครับผมครับผมแล้วก็จะส่งไปต่อ
ส่ำเป็นแรงดัน
ครับผม
ซอยเฮาเลย
ครับผม
โอ้ใส่สองอันเลย
ครับ
ใส่งบเบิดจักบาทครับนี่แอร์แวร์เฮานี่
แต่ว่าเฉพาะอุปกรณ์น่าจะหกร้อยกว่าบาท
อ๋อ
นอกนั้นเรามาทำเอง
ครับ
ครับผม
ได้ผลเลยบาด
ครับผมนี่เขาเรียกระบบแอร์แวร์
อืมที่แรกนี่ก็ ขาดๆหายๆ
ครับเวลานั้นไอตัวที่เป็น ไอไอสปริงเกอร์ใกล้ๆเนี่ยแอร์แวร์แล้วมันจะสสม่ำเสมอ
โอ้
ครับผมมันจะแห้งทอๆกัน
ได้แรงดัน
ครับผม
ส่ำได้แรงดันสูง
นี่ก็มังคุด
โอ้นี่ครับเบิ่งมังคุดอีกแล้วพี่น้อง นี่ข้างบ้านเด้อบาดนี่ <laughs> เอาครับบาดนี้เฮาซื้อมาต้นละจักบาทครับ
โอ้ยตอนนั้นไม่ถึงร้อยตอนนั้นครับ
บ่ครับ
แต่ตอนนี้ตอนนี้เพื่อนจะมาขอขุดเอาต้นละหมื่นไว้ขายเลย
โอ้ โอ้ยเบิ่งพี่น้องแต่ละต้นนี่ดกอีหลีเด้นี่ เบิ่งครับผม ก็ออนซอนมังคุดเพิ่นนี่แล้วเริ่มแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
เริ่มสิได้กินสุกแล้วเด้อนี่พี่น้องเด้อ
ครับผม
แต่ว่าเงาะนี่ได้สอยไปแล้ว
นี่ครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้ ตรงพอดีสอยไปเยอะแล้วแหละเดี๋ยวจะได้เอาชิมด้วยมาชิมเงาะด้วย
ครับโอ้นี่ต้นเงาะ
นี่ครับต้นเงาะต้นใหญ่
อืม
นี่นี่ยังนี่นี่เห็นนะยังไม่สุกเริ่มกิน นี่มันดูทางนี้ ย้อนแสงไหม นี่ไง
ครับ โอ้
เนี่ย
เงาะเฮานี่ได้ผลผลิตตั้งแต่จักปีครับบัด
โอ้ย สี่หาปีที่แล้วก็ได้แล้ว
โอ้ ได้เริ่มได้สอยได้ ชิมแล้ว
อ้าวนี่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 
นั่นครับพี่น้องเบิ่งน่ะ
หวานร่อนกรอบ
<laughs> เงาะจากสวนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
สดๆจากสวน
สดสดนี่เด็ดเพิ่งเด็ด
นี่ครับผม พูด
เนี่ย
โอ้ต้นฟังทางนี้ก็เต็มเลยครับพี่น้อง
เฮ้ย
กำลังสิสุกดีแน่บ่สุกดีแน่เนาะ
คนนั้นเนี่ยแดงแดง
โอ้ยสอยไปแล้วว่าติครับอาจารย์นี่
ครับสอยไปแล้ว สิได้อาทิตย์นึงแหละครับ
อืม
นี่สอยขายไอ้ไป ให้เขาชิมบ้าง อันนี้บ้าง
ครับผม เอาหาพี่น้องเฮาอยากชิมอยากกินนี่คือเข้ามาเอาอยู่สวนได้บ่นี่ครับ
ตอนนี้จองเบิดแล้วครับ <laughs>
บ่เหลือแล้ว
เอ่อจองสอยเขาว่าทันแหละ
ครับผมคือถ้าสอยให้พี่น้องเฮา
ครับผมบางทีก็เอาให้คนแก่ในหมู่บ้านกินน้ำ
คือพวก โอ้ครับ
ไปเทศบุญ เอาไปให้พระ
<laughs> ครับ
ไปเพลบ้างไปจังหันบ้าง
โอ้ พูดโอ้ยขึ้นพุ่นยังแต่เต็มเนาะครับอาจารย์เนาะ
ครับผม
เบิ่งครับพุ่นน่ะ สูง บาดนี้เฮาเจอปัญหาหยังแหน่บ่ครับ อาจารย์ครับเฮาตั้งแต่เฮาปลูกมานี่
ปัญหาไม่ไม่ค่อยมีนะเพราะว่า แมลงก็ไม่มีเพราะว่ามันดักกินใบไม้มันมีใบไม้ให้มันกินเยอะไงเราไม่ได้อันนี้ไม่ได้ฉีดยาเลยนะ
อ๋อ ครับ
เงาะนี่ไม่ได้ฉีดยาเลย เนี่ยกัดอย่างนี้ได้เลยเนี่ยอืม
ครับผม
ฮะฮะ อืมสดๆจากต้น
ครับ คือเฮาบ่ได้ใส่
ครับผม
ยาเลยฉีดพ่นเลย
แล้วเขาบอกว่าเงาะที่ไม่ฉีดยาเนี่ยไอ้เปลือกมันเนี่ย เอาไปทำเป็นชา
อืม
เป็นยาดีเลยแหละแต่ต้องเป็นอินทรีย์นะ
ครับ อืม
แต่ต้องเป็นอินทรีย์ เปลือกเงาะเขาบอกมีประโยชน์เอาไปตากแห้ง
โอ้
ทำชา
เอาไปเฮ็ดชาแปรรูปเป็นอย่างอื่น
อืม ครับ
ต่อยอดได้อีกหลายอย่าง
ไม่งั้นมีคนบอกให้ผมตากไว้ให้
นี่ก็คือหาพี่น้องเฮาอยากมาเล่นนำอาจารย์นี่เข้ามาได้บ่ครับ
ครับ ต้องโทรมานัดก่อนเพราะบางทีไม่ได้อยู่บ้าน
ครับ
เออไปเล่นกีฬาแข่งตะกร้อ
อืม คืออยากเข้ามาศึกษาหรือว่าอยากมาเล่นนำนี่ก็ต้องโทรมาก่อน
ครับผม ครับผมเผื่อเผื่อ
พอมีเบอร์โทรบ่ครับ อาจารย์
มีมีครับเอ่อศูนย์แปดเก้า สองศูนย์สี่ สองสามห้าศูนย์ อ่าบ้านสวนร่มสุข
ครับผม
ครับผม
มีเฟซบ่หาพี่น้องเฮาอยาก่เบิ่งเฟซ
เอ อมีใน Google ที่ได้เลยครับบ้านสวนร่มสุขมันจะขึ้นครับ
เป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย
ภาษาไทยเลยครับบ้านสวนร่มสุข
ขึ้นเลยเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับมันก็จะเป็น Google Map
อืม
ครับผม
หรือว่าอยากได้พันธุ์มะพร้าวต้องสั่งจองก่อน
ครับ ครับผม <laughs> ได้พ่อท่านครับ
คันบ่ได้ ครับผม
ครับครับ
อยากเข้ามาชิมเบิ่งเข้ามาได้เลย
ครับผมครับผมมาเบิ่ง วิธีการปลูกวิธีอย่างไรครับครับผม
ครับผม
ครับ
นี่แหละครับพี่น้องครับ เบิ่งอาจารย์เป็นตัวอย่างอีกหนึ่งท่านนะครับ พี่น้องเด้อเฮ็ดหลายอย่างเทิงปลูกมะพร้าวแล้วก็
ครับผม
ปลูก
ผลไม้ที่ชอบ
ผลไม้ โอ้อยากกินหยังปลูกเข้ามาเลย
ครับผมครับผม
นี่ก็ยังบ่สิ้นสุดเด้อพี่น้องปลูกต่อไปอีก
ครับ ครับผม
<laughs> แซมๆกันไปเนาะครับอาจารย์เนาะ
ครับผม
นี่ครับพี่น้องครับบ่าวน้องกับพาพี่น้องมาเล่นนำอาจารย์พอแล้ว ก็ได้ความรู้หลายอย่าง อาจารย์ครับบานสุดท้ายนี่สิมีหยังอยากจะฝากบ่ผู้กำลังอยากจะเฮ็ดเกษตรครับผม
ก็ถ้าเป็นใบเกษียณน่ะนะ เป็นที่พักผ่อนใจอ่ะเอ่อไม่เครียดนะทำสวนนะครับปลูกต้นไม้ เอ่อเพิ่มออกซิเจนรักษาโรคให้โลกมีสีเขียวเยอะๆเราก็มีความสุขทางใจนะครับปลูกต้นไม้กันเยอะๆครับ
ครับผม
ครับผม
นี่แหละครับพี่น้องครับบ่าวน้องกับพาพี่น้องมาเล่นนำอาจารย์พอแล้วหากผู้ใดอยากเข้ามาก็จังเข้ามา
ครับผม
เบอร์โทรก็มีเด้อพี่น้องเด้อและหรือว่าอีกช่องทางหนึ่งก็มีเฟซเนาะ
ครับผม
อาจารย์เนาะ
ครับผม
ครับผมนี่แหละครับพี่น้องครับบ่าวน้องกับพาพี่น้องมาเล่นนำอาจารย์พอแล้วก็ได้ความรู้หลายๆอย่างไปฝากไปตอนพี่น้องนะครับเนาะก็ขอบคุณอาจารย์หลายๆเนาะครับเนาะร่วมด่วนขอบคุณครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ครับผมก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวน้องนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะบ่าวน้องก็เฮ็ดคลิปให้พี่น้องมาเรื่อยๆคลิปนี้ก็สวัสดีครับ